สมควรบอก
พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไว้เมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รวย
ปล่อย จะไปไหนเล่า พี่บอกให้ปล่อยไง
จะแบ่งเงินนะที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สดสวยกราบพระก่อนนอนตอนตาตีภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวย
ไอ้คุณ
หากว่าได้ไปดู
ระวังตัวด้วย
จะขอเชิญดู
อ๋อ
ให้หนูไปด้วย
บอกว่าไม่ให้ไปไง
พี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
ปล่อย
จะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสูงเดินแถวแถวสวนลุมละไอ้หนุ่มงงงวย
กระโดดกระเดกแบบนี้ใครให้ไป
พี่จ้าพี่จ้าพี่การปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย
พี่บอกไม่ให้ไป
ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่ดูไม่แลเกินไปพี่คงถูกหวยแกเห็นบ้านเมืองเรืองโบราณห้องจะเทียมวิมานพระวิญญาณคนด้วย
เอ๊ะ ปล่อย ปล่อย ปล่อย
เอาเด็กลงไป
ถ้าไม่ไปดู
หยุดร้องเดี๋ยวนี้นะ
จะขอชอบอะไรให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยแล้วจะใช้ช่างเขาแต่งใบหน้าแล้วไปซื้อขนตาเอามาใส่
บอกให้หยุดไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมึงดูเพื่อนเนี่ยเฮ้ย
สวยบอกถ้าพี่ไปดู
ไอ้คน
ให้หนูไปด้วย
นี่
ถ้าพี่ไปดู
ยาย
ให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดู
กูให้มาห้ามมัน ไม่มี
ให้หนูไปด้วย
พี่บอกให้หยุดไงสมควร
ถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไป
พี่บอกไม่ให้ไป
โอ้โห เฮ้ยวันนี้มันมาไวว่ะ
ไอ้ควร
มันไรไส้ไปแล้ว
เป็นสาวแท้ทำอะไรเนี่ย หยุด
พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไปเมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รวย
ไม่ให้ไปบอกให้หยุด จะหยุดว่าไม่หยุด ได้ไม่หยุดใช่ไหมฮะ
ไปดูไปดู ไม่ทำมันทำไมอ่ะ เดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
โอ้โห เฮ้ย หลานมึงได้ฟังดนตรีมั้งเปล่า
สั่งให้เต้นมันก็เต้นเว้ยไม่ได้สั่งให้หยุดมันเลยยังไม่หยุด
แล้วไม่ตบมันทำไมเล่า
ทำไมอ่ะ
มันบอกทำเนี่ย
พูดไม่รู้เรื่อง
เจ็บหมดเลย
ควร ควรเป็นไงบ้างควรเจ็บเปล่า
ไม่ต้องมายุ่ง โอ๊ย
ไม่ยุ่งฉันก็ไม่เจ็บตัวนะมึงอ่ะ
ตบหน้าฉันทำไม
มันยังน้อยไปด้วยซ้ำสมควร
เขาเจ็บว่ะ เป่าหน่อยดิ
โตเป็นสาวแล้วมาทำตัวแบบนี้ไม่อายคนอื่นเขามองมาบ้างหรือยังไง
เอาจะอายทำไมเล่าคนเยอะแยะ
จำคำพี่ไว้เลยนะสมควร ต่อให้เองมาทำตัวแบบนี้น่ะ
อ๋อ
มันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นหรอก
โอ้ย
จำไว้นะ แม้แต่ขาอ่อนของพี่ขุน
พี่ขุน
เองก็ไม่มีวันได้เห็นสมควร
พี่ขุน นี่กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ